ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวในช่วงที่2นะฮะอยู่กับอาจารย์วรรธิดา สงขาวฮะ ท่านเป็นรองประธานกรรมการของมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโน อีกท่านหนึ่งอาจารย์สุภัสสรศรีงามฮะเป็นอาจารย์ประจำอยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ ก่อนที่จะมาฟังการวิเคราะห์ชาวราศี
พฤษภ
พฤษภมาดูกิจกรรมของคนในวงการโหราศาสตร์ครับเชิญครับ
ค่ะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยนะคะขอเชิญร่วมกิจกรรมวันนักโหราศาสตร์ครั้งที่ 3 ประจำปี 2560 ในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 21:30 น.นะคะ โดยมีกิจกรรมดังนี้ภาคเช้ามีพิธีไหว้ครูโหราศาสตร์และครอบครูนะคะภาคบ่ายก็มีพิธีมอบวุฒิบัตรแด่ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมวิชาพยากรณ์ มีการกล่าวสดุดีโหรเอกของโลกมีการสัมมนาทางวิชาการจากวิทยากรดังๆระดับประเทศหลายท่านนะคะเช่นท่านอาจารย์ดร.พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติท่านอาจารย์ดร.บุญเลิศไพลินท่านอาจารย์ วินัยอวยพรประเสริฐท่านอาจารย์ภานุวัฒน์ พันวิชาติกุลอาจารย์บุษริมปัทมาคมอาจารย์เก่งกาจจงใจพระอาจารย์ฟองสนานจามรจันทร์นะคะแล้วก็พันตำรวจเอกดร.อัตวิโรจน์ศรีตุลานะคะแล้วก็ ภาคค่ำก็จะมีงานเลี้ยงและงานบันเทิงณหอประชุมหน่วยบัญชาการกำลังสำรองกรมการรักษาดินแดนบริเวณสวนเจ้าเชษฐ์ตรงข้ามวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพธาเตียนนะคะด้านทิศตะวันออกเยื้องพระบรมมหาราชวังเขตพระราชวัง กรุงเทพค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนังสือดีนะคะมีไว้คู่บ้านคู่กายนะคะ เจาะลึกดวงเมืองวิเคราะห์ดวงคนนะคะ สุขภาพความรักรู้จังหวะดวงเพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโชคดีตลอดปีระกาดวงเมืองดวงคนปี 2560 โดยท่านอาจารย์ดร.พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและท่านอาจารย์ฟองสนานจามรจันทร์มีจำหน่ายแล้วนะคะติดต่อที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะ และก็ อันนี้ก็มีระดับประเทศระดับโลกเปรียบเทียบกับระดับปัจเจกบุคคลซึ่งเป็นสิ่งเล็กๆสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและมูลนิธิประดมศิลคุณเสริมสวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติเปิดการศึกษาอบรมวิชาพยากรณ์วิชาโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนะคะทุกๆวันอังคารตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกานะคะหลักสูตร 6 เดือน เริ่มเปิดปฐมฤกษ์แล้วนะคะ อบรมโดยท่านอาจารย์ดร.พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติท่านเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านโหราศาสตร์มากว่า 40 ปีนะคะและท่านก็เป็นผู้ได้รับรางวัล Great Astrologer of Asia 2011 ในการประชุมนักโหราศาสตร์ ระหว่างประเทศณนครกัลกัตตาประเทศอินเดีย ติดต่อตามเบอร์หน้าจอหรือติดต่อที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ อันนี้นะคะท่านเปิดอบรมที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติโครงการบางขุนนนท์ค่ะ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะตอนนี้เปิด การศึกษาอบรมโหราศาสตร์ไทยฟรีนะคะเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้สู่ประชาชนนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะอันนี้ปูพื้นตั้งแต่เบื้องต้นสู่การพยากรณ์ดวงชะตาเดิมและจรหลักสูตร 6 เดือนเริ่มเปิดวันพุธที่ 15 มีนาคม 2560 เวลา 15 นาฬิกา ถึง 17 นาฬิกานะคะหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็ มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะเป็น กิจกรรมการเรียนฟรีเหมือนกันนะคะเป็นกิจกรรมโครงการเผยแพร่ความรู้สู่ประชาชนที่สาขา สำนักงานใหญ่วัดราชนัดดานะคะ เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 5 นะคะวันที่ 5 มีนา 2560 นี้นะคะเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกานะคะแล้วก็ ที่วันจันทร์นะคะสำหรับวันจันทร์นี้ก็ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกานะคะสำนักงาน วัดราชนัดดาสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็ มีการจัดกิจกรรมทุกๆวันพฤหัสนะคะมีกิจกรรมการเรียนการสอนการอบรมวิชาโหราศาสตร์นะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พินโยพุเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกาและเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกานะคะอบรมโดยท่านอาจารย์ดร.พินโยพงษ์เจริญโดยใช้คัมภีร์จักรทีปณีนะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะค่ะ
ก็เป็นอันว่านะท่านผู้ใดสนใจ เรื่องของโหราศาสตร์นะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาอบรมได้นะที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
ค่ะ
ทุกสาขาก็แล้วกันมีอยู่3สาขา
ค่ะ
นะคือสำนักงานใหญ่ที่วัดราชนัดดารามวรวิหาร ตรงนั้นอยู่ที่ถนนราชดำเนินกลาง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายฮะอยู่ใกล้วัดสมนัสวิหาร ริมคลองพดุงกรุงเกษมแล้วก็ที่ โครงการบางขุนนนท์นะฮะอยู่ตรงสามแยกบางขุนนนท์นะฮะอยู่ปากซอย2ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซอยวัดใหม่ใหญ่แป้นอ่ะมาดูราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภตะกี้บอกว่ามีดาวเสาร์เนี่ยเล็งราศีเกิด
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเสาร์เล็งราศีเกิดเนี่ย ตามหลักโหราศาสตร์ก็เป็นพินทุบาท
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะลัคนากำเนิดอยู่ตรงราศีพฤษภ
ค่ะ
แล้วชาวราศีเนี่ยมีพระอาทิตย์อยู่ด้วย
ค่ะ
นะเสาร์เล็งอาทิตย์ พระเคราะห์สององค์นี้เป็นพระเคราะห์ธาตุไฟทั้งคู่ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะรุ่มร้อน ร้อนอกร้อนใจ เรื่องอะไร นะฮะเรื่องการงานเรื่องความเป็นอยู่ภายในบ้านแล้วก็มากระทบถึง
ปัตตานี
ความเป็นอยู่คู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้าม
ค่ะ
นะฮะ แต่ยังมีพระเคราะห์อีกหลายองค์ที่สำคัญ นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้คือดาวพฤหัสบดี
ค่ะ
กำลังโคจรถอยหลังอยู่ตรงราศีตุลนะฮะ วันที่12มีนานี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะฮะจะย้ายราศีจากราศีตุล
มาราศีกัน
มาเข้าสู่ราศีกัน
ค่ะ
นะฮะ จากภพอริ เข้าสู่ภพ
ปุตตะค่ะ
ปุตตะ
ค่ะ
นะฮะใครจะอธิบายอริก่อนนะฮะเชิญฮะ
ค่ะอลินะคะพฤหัสบดีนะคะเป็นดาวสุภเคราะห์นะคะเป็นเจ้าเรือนลาภะ1นะคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนมรณะ1นะคะ เป็นเจ้าเรือนมรณะก็คือมรณะหมายถึงการตายการจากการพลัดพรากการสูญสิ้นการแปรสภาพนะคะเจ้าเรือนที่8นะคะตอนนี้มาลอยอยู่ในภพอลินะคะก็ถือว่าในเรื่องของมรณะเนี่ยไม่ส่งผลกับเจ้าชะตามากแล้วก็เป็นอีกเจ้าเรือนหนึ่งนะคะคือเจ้าเรือนลาภะนะคะลาภะคือรายได้ลาภผลเงินทองมิตรผู้ให้การช่วยเหลือนะคะพฤหัสอยู่ตรงที่ราศีตุลเนี่ยนะคะภพอลิก็เกิดแลกกับพระศุกร์นะคะ พฤหัสอยู่ในเรือนศุกร์ศุกร์อยู่ในเรือนพฤหัสนะคะแลกกันมาตรฐานค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะบอกว่าคนราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้ก็จะได้ใช้วิชาความรู้ใช้สติปัญญานะคะในการแก้ไขปัญหานะคะให้นำมาในเรื่องของลาภผลเงินทองนะคะก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็จะได้รับความรู้นะคะข้อที่ควรระมัดระวังในเรื่องของพฤหัสอยู่ในภพที่6เนี่ยภพที่6เรียกว่าภพอลิอลิคืออุปสรรคปัญหาการแก้ไขโรคภัยไข้เจ็บหนี้สิน ศัตรูที่ไม่เปิดเผยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีพฤษภก็ต้องระมัดระวังว่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะใช้วิชาความรู้ไปในทางที่ผิดนะคะใช้วิชาความรู้ไปในทางไม่ชอบนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะมั่นอกมั่นใจนิดนึงนะคะแล้วก็ เนื่องจากพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์และเป็นดาวที่เขาเรียกว่าเป็นประธานด้วยนะคะประธานสุภเคราะห์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมุมมองในเรื่องของ ให้น้ำหนักในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโดยการใช้สติปัญญาซะมากกว่านะคะแล้วก็แก้ไขได้ด้วยนะคะพฤหัสถอยหลังหมายถึงการทบทวน การใช้ความรู้การใช้สติปัญญานะคะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมานะคะมีปัญหาอะไรเนี่ยคนราศีพฤษภเนี่ยนิ่งแล้วคิดและใช้วิจารณญาณใช้วิชาความรู้นะจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของภพอรินะอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะอาจจะต้องต่อสู้แก้ไขปัญหานะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่าวิริยะอุตสาหะนิดนึงนะคะแต่มีความสำเร็จรออยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะดาวพฤหัสโคจรอยู่ราศีตุล
ค่ะ
ดาวศุกร์โคจรอยู่ตรงราศีมีน
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เกิดการแลกเรือน
ค่ะ
นะฮะ บางองค์แลกไปแล้วดีฮะแต่บางองค์แลกแล้วไม่ดีขาดทุน
ค่ะ
นะฮะอย่างดาวพระศุกร์แลกกับดาวพฤหัส นะฮะพระศุกร์ไปดีนะฮะไปดีมาดีนะนั่นแหละ
ไป ค่ะเป็นอุกใช่ไปเป็นอุด
นะแลกแล้วไปอยู่ในภพลาภะ
ใช่
เป็นอุดนะฮะอริลาภะเป็นไง
ค่ะ
นะสามารถจะแก้ไขปัญหาได้ประสบความสำเร็จ
แก้ไขปัญหาแล้วดี ใช่ค่ะ
ใช่
นะได้เงินทอง
ค่ะ
ได้ชื่อเสียงเกียรติยศ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้น แลกแล้วดี
แลกแล้วดีค่ะ
ค่ะ
และเป็นดาวประจำตัวด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะส่วนพระพฤหัสเป็นไง
แลกก็มาอยู่อริแก้ไข
แลกแล้วมาอยู่อริต้องใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาต่อสู้กับ
ค่ะ
อุปสรรคต่างๆนะฮะแต่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ถึงวันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
12มีนาค่ะ
12 มีนาก็เหลืออีก8วัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะถ้าไม่เชื่อลองนับดูแล้วกันวันนี้วันที่4
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะอีก8วันก็ถอยหลั
ค่ะ
ค่ะ
งเข้ามาตรงราศีกัน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นภพที่5ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะของชาวราศีพฤษภ
พฤษภ
พฤษภค่ะ
ค่ะ
นะฮะภพที่5คือปุตตะ
ปุตตะใช่ค่ะ
ปุตตะค่ะ
ปุตตะคือ
ปุต
บุตร
นะฮะบุตรบริวารสิ่งใหม่ๆอ้าวอาจารย์วรรธิดา
ตะก็คือบุตรบริวาร ค่ะ ก็พฤหัสหลังจากวันที่12มีนานี้นะคะพฤหัสก็จะย้ายมาอยู่ที่ราศีกันภพปุตตะภพที่5ตรงนี้ได้ราชเกณฑ์นะคะ
นะฮะ
ปุตตะก็คือบริวารสิ่งใหม่ๆความรักครั้งใหม่ความรื่นเริงหรือโชคลาภการเก็งกำไรหรือเป็นภพแห่งความหวังเป็นภพแห่งภพที่ดีนะคะตรงนี้เมื่อโคจรมาอยู่ตรงราศีกันได้ราชเกณฑ์เนี่ยก็จะทำให้ มีความคิดใหม่ๆมีแนวคิดใหม่ๆมีการริเริ่มโครงการใหม่ๆแล้วก็อาจจะมีลู่ทางในการทำมาหากินได้มากขึ้นและก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนมีครูบาอาจารย์หรือว่ามีนักบวชมีคนดีที่มีความรู้มีมหาบัณฑิตเนี่ยจะมาให้การส่งเสริมสนับสนุนได้ยศได้ตำแหน่งได้เลื่อนขั้น หรือประกอบกิจการงานก็สำเร็จนะคะตรงนี้มีโชคลาภ มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเหนือความ คาดหมายนะคะและตรงนี้จะประสบความสำเร็จจะโชคดีเกี่ยวกับความรักและก็เกี่ยวกับเรื่องเด็กๆบุตรบริวารตรงนี้ก็จะดีขึ้นนะเนื่องจากได้ราชเกณฑ์นะคะอาจารย์พฤหัสอยู่ภพที่ 5ได้ราชเกณฑ์ค่ะ
ครับ พฤหัสภพที่5เป็นภพที่ดี
ค่ะ
ยังไงก็ดีกว่าภพที่6แล้วกัน
ค่ะ
นะฮะและเป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อพฤหัสถอยหลังเข้าราศีกัน
ค่ะ
ค่ะ
จะไปเล็งกับพระศุกร์
เล็ง ใช่
ค่ะ
นะฮะตรงราศี
ราศีกันนะคะ
ตรงราศีมีน
ค่ะ
นะฮะ ต้องราศีมีน นะครับโอ้พระศุกร์เป็นอุด
ค่ะ
ค่ะ
ถอยหลัง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะพระพฤหัส เป็นปรเกษตรและถอยหลังนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์แอนนา
ค่ะ
ภาพที่เห็นพฤหัสกับศุกร์เล็งกันเป็นไง
ดีค่ะสุภเคราะห์เล็งกันแล้วเป็นดาวประจำตัวหนึ่งแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะปุตตะลาภะปุตตะคุณมีโอกาสเสี่ยงโชคคุณมีโอกาสได้บุตรบริวารเพิ่มขึ้นนะคะคนที่กำลังตั้งครรภ์แต่งงานแล้วนะคะก็มีโอกาสได้ลูกนะคะลาภะปุตตะการเสี่ยงโชคการลงทุนเล่นหุ้นนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าเรือนที่ดีนะคะมาสู่เรือนที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทายดีแล้วเป็นดาวสุภเคราะห์ ทั้งสององค์เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ถึงศุกร์จะพักหรือพฤหัสจะถอยหลังนะคะแต่เนื่องจากเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นเจ้าเรือนที่ดีแล้วก็เป็นตนุรักษ์ของตัวเองพฤหัสบดีถึงจะเป็นปรเกษตรแต่ก็อยู่ถูกที่ถูกทางนะคะ พฤหัสเป็นธาตุดินอยู่ธาตุดินถือว่าอยู่ถูกทางพระศุกร์ธาตุน้ำอยู่ธาตุน้ำก็ถือว่าอยู่ถูกธาตุอีกในเมื่อธาตุที่อยู่ถูกกันแล้วเล็งกันเนี่ยให้มุมสัมพันธ์ 100% เพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคลาภการได้บุตรบริวารนะคะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความรักนะคะเรื่องการแสวงหาโชคลาภเรื่องบุตรบริวารไปเรียนต่อนะคะศึกษาต่อต่างถิ่นต่างแดนหรือบุตรบริวารให้โชคลาภก็ได้ โชคลาภเกิดจากบุตรบริวารก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภเกิดจากเราก็ได้การลงทุนร่วมหุ้นนะคะเพราะฉะนั้นการเซ็นสัญญาการเล่นหุ้นนะคะเพราะฉะนั้นเล่นหุ้นก็พอประมาณนะคะเรานะคะเพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคนะไม่การเล่นการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีโชคนะคะได้โชคดีนะคะลาภะนะคะได้โชคลาภเป็นเงินได้โชคลาภเป็นความรักได้โชคลาภเป็นบุตรบริวารเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเรือนที่ดีเนี่ยสองเรือนนะคะแล้วก็ดาวสองดาวเนี่ยนะคะถึงจะโคจรมีปัญหาเรื่องการโคจรบ้างแต่ก็ยังให้คุณกับดวงชะตาค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะ
พฤหัสเล็งศุกร์
ใช่
นะพฤหัสเป็นดาววิชาการ
ใช่ค่ะ
ดาวความรู้ดาวสติสัมปชัญญะส่วนดาวพระศุกร์
อีกแล้ว นะคะเป็นดาว
ดาวเรื่อง
การเงิน
ให้ความหมายเรื่องการเงินเรื่องความรักเพราะนั้นคนเกิดมา
ความรัก ค่ะ
เนี่ยมีพฤหัสกุมศุกร์นะพวกนี้จะรู้มากอะ
ค่ะ
รู้ทั้งคดีโลกรู้ทั้งคดีธรรม
ค่ะ
นะฮะเขาเรียกว่าดาวคู่ครู
ครูค่ะครูเทพกับครู
หรือครูคู่ทรัพย์ก็ได้
ใช่ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะเก่งเรื่องความรู้
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีทรัพย์สินเงินทอง
ค่ะ
ครูทรัพย์ครูโชค
นะฮะ
ครูทรัพย์ครูโชค
ครูทรัพย์ครูชอบ
ค่ะ
ค่ะ
ครูคู่ทรัพย์นั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะถูกแล้ว
ค่ะ
นะฮะเหลือเวลาอีกนิดนึงนะในเบรกนี้พระเกศอยู่ราศี
ค่ะ
ราศีมังกรค่ะ
เป็นยังไง
พระเกศอยู่ราศีมังกรนี่ก็อยู่ในภพสุภะนะคะเพราะฉะนั้นคนราศีพฤษภเนี่ยก็จะได้ติดต่อได้เดินทางนะคะสุภะคือการเดินทางไกลสุภะคือความเชื่อคือศาสนานะคะเพราะฉะนั้นคนราศีพฤษภช่วงนี้ก็จะ แสวงหาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะชอบสวดมนต์ไหว้พระนะคะได้ติดต่อนะคะได้เดินทางนะคะได้สังคมสมาคมกับคนแปลกๆคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะคนต่างประเทศหรือคนต่างประเทศเดินทางมาหาที่บ้านก็ได้ช่วงนี้ในครอบครัวก็จะได้ สมาคมหรือมีคนทางไกลเดินทางมาหาที่บ้านก็ได้หรือว่าครอบครัวเนี่ยก็เดินทางไปต่างประเทศได้อยู่นะคะเพราะสุภาคือครรลองวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตในบ้านค่ะ
ครับพระเกศอยู่เรือนสุภะสุภะก็คือความเป็นอยู่ภายในบ้าน
ใช่ค่ะ ค่ะศาสนา
นะ คนทางไกลอาจจะเข้าบ้าน
ใช่
<laughs> ครับนะ
<laughs> ค่ะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ
นะฮะวัตถุมงคล
ใช่ค่ะ
เข้าบ้าน
ค่ะ
มีโอกาสได้เดินทาง
ค่ะ
ไกล
ค่ะ
นะฮะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งพระเกศไปไหนเนี่ยนะฮะ
ความวุ่นวายอยู่ตรงนั้น
มักจะหลง
อ๋อใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไปอีกที่มันไปอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
เนี่ย
<laughs>
สับสน
สับสนค่ะสับสนค่ะ
วุ่นวาย นะได้โคจรไปในที่เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างอะไรเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ เดินทางแล้วนะฮะมักจะหลงทาง
ค่ะ
นะครับ
จะไปอีกวัดหนึ่งไปอีกวัดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อยากจะไปวัดพระศรี
ได้อยู่ ค่ะ
นะฮะ ก็กลาย
ไปวัดราช
เป็นวัดสมนัสวัดราชนัดดาอะไรอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เนี้ย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
หลงวัด
ค่ะ
ลงค่ะ
นะฮะหลงวัด
ค่ะ
ผิดวัดอะไรเนี่ยในทำนองนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในบรรดาพระเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะมีพระเคราะห์สำคัญนะฮะที่เป็นตรีเทพ
ค่ะ
นะฮะตรีเทพนี่มีอยู่กี่องค์
สามองค์ค่ะ
ตรีแปลว่าสาม
ค่ะ
เทพแปลว่าเทวดา
เทพค่ะ
เทวดาสามองค์
ค่ะ
คือ
พระราหูพระพฤหัสบดีพระเสาร์ค่ะ
ระหูคือราหู
ค่ะ
โสโร
คือพระเสาร์ค่ะ
คือพระเสาร์และก็ครูครุ
ค่ะ คือพระฤหัสบดีค่ะ
คือพระพฤหัส
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรีเทพในโหราศาสตร์นะฮะถ้าท่านได้ยินศัพท์นี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะท่านก็ต้องนึกถึงพระพฤหัสพระเสาร์
ค่ะ
พระราหู
และก็ราหูนะฮะตอนนี้ราหูอยู่ไหน
ค่ะ ราหูตอนนี้อยู่ราศีสิงห์ค่ะ
ค่ะ
ครับราหูอยู่ราศีสิงห์และอยู่ถึงวันที่4สิงหา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะยังไงเดี๋ยวจะฟังเรื่องราหูนะฮะก่อนอื่นนะ
ค่ะ
มาพักกันสักครู่ก่อนฮะติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ